วิธีติดตั้ง Driver นะครับของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด CODESOFT LP 3150 TN ก็จาก POSPAK นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไฟล์ Driver ไว้ให้ใน description นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับทำการแยกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ตรงนี้นะครับ PRN นะครับ LNST ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกเพื่อทำการติดตั้ง next นะครับ install ไปที่ Other นะครับ จากนั้นเลือกเป็นรุ่นนะครับ ก็ใช้เป็น GP นะครับ 3150 ก็คือมันใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับ GP 3150 TN นะครับ จากนั้น next แล้วก็มาดูนะครับ เลือกเป็นพอร์ตนะครับ ก็เป็นพอร์ต C นะครับ ว่างอยู่ จากนั้นก็ติดตั้งเลยนะครับ รอให้มันติดตั้งเสร็จนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ success แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง Driver นะครับของ CODESOFT LP 3150 TN นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ POSPAK ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ